สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณทุกการติดตามนะคะ การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย และเปิดไพ่ส่วนตัวพิเศษมากๆกับเดือนนี้เป็นเดือนที่ สิบเอ็ด นะคะ รับเปิดไพ่ ห้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ แอดไลน์ด้านล่างนี้เข้ามาได้เลยนะคะ ทำสมาธิกับไพ่สำรับนี้ค่ะ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานของความรัก รักแท้ที่ทุกๆคนกำลังที่จะได้พบเจอนะคะ ทุกๆคนที่เข้ามาดูพลังงานในคลิปนี้มีอะไรกันบ้าง สิ่งที่คุณกำลังที่จะได้เจอกับความรัก ความสัมพันธ์ รักแท้คู่แท้ที่กำลังจะเข้ามานี้เอง ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนเรามาดูกันนะคะ ขอพลังงาน ความรัก ที่ทุกๆท่านเลยนะคะ กำลังที่จะได้พบเจอ กับคนคนนั้น สิ่งที่คุณรอคอย ขอพลังงานความรักรักแท้ ที่ทุกคน กำลังจะได้พบเจอค่ะ จักรวาลแรงดึงดูดของความรักแท้ ที่ทุกคนกำลังที่จะได้เจอ เก้าเหรียญนะคะ สวยงามมากๆเลย ความสง่างามนะคะ รู้ไหมว่าเก้าเหรียญนี้นะคะ เป็นเรื่องของความมั่นคง ความหนักแน่น ความสง่างามในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มั่นคงรักเดียวใจเดียวนะคะ ชัดเจน แล้วก็ให้เกียรติคนรักได้เป็นอย่างดี คุณกำลังได้พบเจอใครที่เขาสง่างามนะคะ มีความภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเอง มีความอุดมสมบูรณ์กับตัวเอง มีทุกอย่างพร้อมหน้าที่การงานการเงินนะคะ ขาดอย่างเดียวคือรักแท้ที่คุณและเขากำลังดึงดูดแล้วก็ตามหาซึ่งกันและกัน มันเป็นความรักความปรารถนาคำมั่นสัญญาบางสิ่งบางอย่างที่คุณและเขากำลังรอคอยกันและกันนั่นเองนะคะ เขาโสด คุณก็โสดเช่นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทุกๆคนกำลังเข้ามาชมเป็นคนที่โสดนะคะ หรือว่ามีคนคุยคุยนั่นเอง ไพ่อยากจะบอกว่าความรักที่คุณได้พบเจอบอกเลยค่ะว่าเป็นความรักที่มั่นคง จงรักภักดีนะคะ แล้วก็มีความชัดเจน เปิดเผยค่ะ เปิดเผยอย่างสง่างามนะคะ ระหว่างคุณและเขา แล้วก็เปิดเผยอย่างสง่างามนะคะ ระหว่างคนในครอบครัวด้วย แล้วก็เป็นรักที่เขาเรียกว่า เชิดชูนะคะ กันและกันทั้งคู่นั่นเองนะคะ เธอคนนี้หรือเขาคนนั้นเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์มากๆนะคะ มีความ friendly มีความมีเสน่ห์นะคะ แต่งตัวทันสมัย มีดีไซน์นะคะ เป็นของตัวเอง มีรสนิยมดีนะคะ แต่ก็จะดูเหมือนกับว่า ดู เป็นคนที่ อาจจะดูแล้วมีความรู้สึกบางอย่างที่รู้สึกว่าเข้าถึงยากนะ เพราะว่าตัวตนของเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนที่อย่างที่บอกค่ะ มีความสง่างาม แต่ก็เป็นคนที่มีความเจ็บปวดในตัวเองมาก่อนนะคะ เป็นคนที่กลัวความเจ็บปวด กลัวเสียใจ มีอารมณ์ความอ่อนไหวบางสิ่งบางอย่างในตัวเองนะคะ และบางท่านที่มาดูคลิปนี้บอกเลยว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่กล้าที่จะเปิดใจนะคะ ที่จะพบเจอพบรักกับคนที่ใช่นั่นเองนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ทุกคนกำลังจะได้พบเจอ บอกเลยว่าเป็น Knight of Swords ค่ะ อัศวินดาบ บอกเลยว่ามาแบบเป็นผู้ปกป้องหัวใจของคุณเลยทีเดียวนะคะ เป็นฮีโร่ เป็นพระเอกขี่ม้าขาวนะคะ เข้ามาเลยทีเดียวนะ คุณผู้ชายก็ต้องสลับพลังงานนะคะ เพราะว่าคุณผู้หญิงจะได้พบเจอกับ พระเอกขี่ม้าขาวนะคะ มาอย่างสง่างาม มาอย่างเป็นคนที่เป็นฮีโร่ปกป้อง คุณได้ทุกอย่าง ทั้งคำพูดทั้งการกระทำ ดูแล take care คุณได้ แล้วก็ไม่กลัวเกรงสิ่งใดนะคะ เพราะว่าอัศวินดาบผู้นี้นะคะ มีความสง่างามในตัวตนของตัวเอง แล้วก็เป็นอะไรที่ใกล้เคียงกับคุณมากๆ ทั้งเรื่องไลฟ์สไตล์ รสนิยม ความชอบความคิดเห็นนะคะ คุณคือคน คุณเป็นคนที่แข็งแกร่ง เข้มแข็ง แล้วก็หนักแน่น เขาก็จะเป็นคนที่ เป็นมากกว่านั้นนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานในตัวเองนะคะ กล้าลุย ชอบความท้าทาย ชอบความชัดเจนค่ะ ตรงๆโผงผางมีความชัดเจนนะคะ คุณกับเขาแหม มันเป็นอะไรที่ต่างคนต่างมีอะไรที่ ที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทะเลาะกันได้อย่างเชื่อเฉือนเลยนะคะ คืออะไรก็ไม่ยอมกัน ฟาดฟันกันได้นะคะ ด้วยวาจานะคะ ด้วยการกระทำนะ ทุกสิ่งทุกอย่าง คือมัน มันคลิกแล้วมันเข้ากัน ถึงแม้บางอย่างมันจะรู้สึกว่า มันขัด หรือมันเป็นอะไรที่แบบ ขัดแย้งกันบ้าง แต่มีความลงตัวกันนั่นเองนะคะ สง่างามนะคะ ในเรื่องของความเป็นสุภาพบุรุษ แล้วก็สง่างามในเรื่องของความเป็นสุภาพสตรีเช่นกันนะคะ เขาอาจจะเข้ามาหาคุณอย่างกะทันหันนะคะ ไม่ทันได้ตั้งตัว เก้าไม้เท้านะคะ พลังงานความรักที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ ขอรักแท้ สิบไม้เท้า อัศวินถ้วย คนคนนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นคนที่น้ำอดน้ำทน หนักแน่นเข้มแข็งนะคะ ไม่กลัวเกรงสิ่งใดนะคะ เปรียบเสมือนตัวตนของคุณนั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่กลัวไม่กลัวเกรงสิ่งใดเช่นกัน เป็นคนที่เข้มแข็ง มีความมั่นคงในตัวเอง มั่นคงทั้งจิตใจ มั่นคงทั้งคำพูด มั่นคงทั้งการกระทำนะคะ คุณจะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงมากๆ แล้วก็เติบโตไปด้วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัวไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่เข้ากันได้ดีนะคะ ถึงแม้ว่าบางอย่างมันรู้สึกว่าแข็งๆตรงๆนะคะ แต่ก็มีความโรแมนติก Nine of Cups นั่นเองนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะอายุ มากกว่าคุณหรือเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้ แต่บอกเลยว่าเขาจะจีบคุณแบบโรแมนติก ถึงแม้จะมีความแข็งๆตรงๆนะคะ มีความบางอย่างที่รู้สึกว่า ดูไม่ออกนะคะว่าเขาคิดหรือว่ารู้สึกยังไง แต่เขาจะมีไลฟ์สไตล์การจีบของเขานั่นเองค่ะ เก้าถ้วยนะคะ ความรักที่คุณกำลังได้เจอนะคะ คนคนนี้สง่างามมากๆ สวยมีเสน่ห์ค่ะ Queen of Cups เก้าถ้วยแล้วก็ King of Cups ค่ะ คนนี้มาพร้อมกับความอบอุ่น มีความเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ บอกเลยว่าคุณกับเขาต่างคนต่างโสดแล้วมาเจอกันในจังหวะที่ที่รู้สึกว่าต่างคนต่างเจ็บมาแล้ว คือต่างคนต่างโสดนะ จะต้องโสดค่ะ คุณอาจจะโสดมาแล้วนาน หลายปีสักพักสักระยะหรือว่าเป็นปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ได้มาเจอกับเขาคนนี้ เขาก็อาจจะหย่าร้างมานะคะ หรือว่าโสดนะคะ มานานมากๆเลยกว่าที่จะมาพบเจอกับคุณ เพราะเหมือนกับว่าต่างคนต่างหยุดนิ่งกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็ complete ความรู้สึกแล้วก็มาพบเจอกัน เขาเป็นคนที่มีความอบอุ่นนะคะ อ่อนโยนน่ารักจิตใจดี เป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ เพราะว่าขึ้นเป็น King of Cups เก้าถ้วย เก้าเหรียญด้วย มันเป็นบางอย่างที่เขา เขาเป็นคนที่จะแสดงออกความรักความสัมพันธ์ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนะคะ อบอ้อมอารีเข้าใจผู้ผู้อื่นนะคะ รับฟังปัญหาของคนอื่นได้ดี เป็นที่ปรึกษาปัญหาในเรื่องของความรักของของของคนอื่นได้ดีนะคะ แต่ตัวเขาเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ่อเป็นคนที่คิดมากเหมือนกัน คิดเยอะเหมือนกันนะคะ ก็กล้าๆกลัวๆบางทีก็ดูขี้อายนะคะ แต่งตัวสมถะชิลๆสบายๆนะคะ แต่ถ้าอายุมากแล้วเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองนะคะ ก็อาจจะดูแต่งตัวดีนะคะ ตามกาลเทศะตามสไตล์ของเขานั่นเองนะคะ ชอบธรรมชาติค่ะ คนคนนี้ ชอบสัตว์ ชอบธรรมชาติ รักทะเลนะคะ ชอบอยู่กับธรรมชาติ ชอบว่ายน้ำ อาจจะเป็นคนที่ว่ายน้ำเก่งนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ ว่ายน้ำเก่ง พูดพูดคุยกับคนเก่งๆนะคะ ชอบทักทาย ชอบคุยกับคนแปลกหน้าแบบนี้นะคะ และเป็นคนที่อัธยาศัยดีเข้ากับคนอื่นได้ง่ายนะคะ เป็นคนที่มีความสุขนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเอง มีความสุขได้ด้วยตัวเองมากๆเลยนะคะ เขามีพื้นที่บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขามีความสงบกับตัวเองนะคะ หรือว่าเขาอาจจะตามหาความสงบหรือบั้นปลายชีวิตของเขาอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นคุณจะเจอใครที่เขามีความอบอุ่น แล้วก็จิตใจดีเข้าอกเข้าใจกับคุณนะคะ ถึงแม้บางสิ่งบางอย่างระหว่างคุณและเขามันจะมีความห่างไกลกันเกิดขึ้น มีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่ายังไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นยังไงก็ตาม แต่เขาคนนี้จะรู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่ของเขานะคะ ระยะทางแล้วก็เรื่องของความไม่เข้าใจความแตกต่างในเรื่องของภาษาก็โดดเด่นเช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูอีกค่ะว่าความรักที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ เขาคนนั้นเป็นใครนะคะ The High Priestess ค่ะ Angel of Power นะคะ สองดาบ ความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอค่ะ รักแท้ที่กำลังจะเข้ามา ว้าว The Lovers ค่ะ คู่รักของคุณค่ะ Angel of Commitment นะคะ บอกเลยว่าคุณและเขาคนนั้นเป็นพลังงานของธาตุน้ำนะคะ กับธาตุน้ำ ธาตุไฟกับธาตุลมนะคะ หรือว่าธาตุดินกับธาตุลมก็ได้เช่นกันนะคะ สลับพลังงานมันเป็นบางสิ่งบางอย่างที่เป็น นี่คือ Angel Commitments ค่ะ คนรักคู่ชีวิตที่เป็นเขาเรียกว่าบุพเพสันนิวาส เป็น Angel ระหว่างคุณและเขา เป็นเป็นนางฟ้าของกันและกัน เป็นเทพบุตรเทพสตรีที่ได้มาพบเจอกันเลยทีเดียว เพราะนั้นระหว่างคุณและเขามันจะมี power บางอย่างระหว่างกันและกันนะคะ ถูกดึงดูดมาด้วยพลังงานของ ดี วาย พลังงานของ Angel แล้วก็ เอ่อ ตัวใน ในตัว Angel ของคุณจะมีสายสัญญาณบอกจาก จากตัวตนคุณด้วย เช่นธรรมชาติ ความฝัน ความรู้สึกพิเศษบางอย่าง และตัวเขาก็เช่นกันนะคะ ทีนี้ในตัวตนของเขาและคุณจะมี Six Sense Sign บางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกแล้วก็สัมผัสถึงกันได้ ว่าคุณกับเขาคือคนที่ ที่แตกต่างแล้วก็โดดเด่นจากคนที่เคยพบเจอมา ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ ความรู้สึกจิตวิญญาณที่รู้สึกถึงกันได้ ความรู้สึกที่มันพิเศษมากเกินกว่า ในอดีตที่ผ่านมาที่เคยได้สัมผัสกับคนคนนี้นะคะ คุณและเขาจะผูกพันกันในเรื่องของจิตวิญญาณ ผูกพันในเรื่องของการตกหลุมรัก รักแรกพบ เกิดการคอมมิตเมนต์กันตั้งแต่วันแรก แต่เหมือนจะต้องแบบต้องใช้เวลาในการที่จะเรียนรู้กันบนพื้นฐานความเป็นจริง ความเป็นจริงกันจริงๆนะคะ เหมือนกับว่าต่างคนต่างแบบกลัวความเจ็บความเสียใจที่ผ่านมา และกลัวที่จะรู้สึกว่าเริ่มต้นเหลือเกิน แต่ก็รู้สึกว่าคนนี้คนคือคนที่ใช่ ความสัมพันธ์มันอาจจะช้าไปอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็เข้าใจกันซึ่งกันและกัน เพราะว่ามันมีเรื่องของการงานการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เช่นความมั่นคง อย่างที่บอกว่าความมั่นคง ความมั่งคั่งของความรักความสัมพันธ์ แล้วก็ทุกๆเรื่อง เพราะนั้นสิ่งที่จะได้เจอก็คือความรักที่เติบโตในด้านของจิตวิญญาณ เติบโตในด้านในด้านของพื้นฐานแห่งความเป็นจริงของชีวิต แล้วก็ชีวิตคู่ของกันจริงๆนะคะ Angel Commitment นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ คุณถูกลิขิตมาแล้วกับเขาคนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกความรักที่คุณจะได้พบเจอ All That Glitter นะคะ หมายเลข สิบหก ค่ะ มันจะสง่างามมากๆเลยนะคะ To the Sea นะคะ หมายเลข เจ็ด ค่ะ แล้วก็หมายเลข ยี่สิบสี่ Time for a nap นะคะ คุณจะรู้สึก มีเขาเรียกว่ามีออร่า คือเขาและคุณจะรู้สึกว่าต่างคนต่างเป็นออร่าซึ่งกันและกัน ต่างคนต่างมีอะไรที่มันแพรวๆ มันเหนือ มันเหนือกว่าคนอื่น ซึ่งเป็นคู่รักความรักที่เป็น The Lovers Angel Commitment นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่พิเศษมากๆที่คุณจะได้เจอ คุณจะรู้สึกว่าพิเศษ คนคนนี้พิเศษมากๆ special มากๆเลย รู้สึกดูดีมีเสน่ห์ดูออร่า ทุกสิ่งอย่างมันระยิบระยับให้คุณได้พบเจอกับสิ่งที่ดีในชีวิตหลังจากที่ได้เจอกับเขานะคะ และคุณจะได้ออกเดทกับเขาใน สถานที่ที่เป็นทะเลด้วยนะคะ ได้มีช่วงเวลาโรแมนติกด้วยกันด้วยนะคะ และความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาบอกเลยมันจะมีช่วงเวลาของการที่ได้เว้นระยะห่างของกันและกันเพื่อที่จะได้เรียนรู้กันและกัน นะคะ เพราะว่ามันเกิดเรื่องของความรวดเร็วเข้ามาเกี่ยวข้อง ความรวดเร็วทำให้ดึงดูดบางอย่างทั้ง ทั้งสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขาจะรู้สึกว่าทำอะไรให้ช้าลงนะคะ ถึงแม้ว่ารู้สึกว่าการ คอมมิตเมนต์ มันอย่างรวดเร็วตั้งแต่วันแรกรู้สึกมันผูกพัน รู้สึกว่ามันคลิกมันเข้ากันได้หมดเลย แต่มันจะช้าลงหลังจากที่เขารู้สึกว่าอยากที่จะใช้เวลากับคุณนั่นเองนะคะ มันเป็นเรื่องบางเรื่องที่รู้สึกว่าคุณจะเข้าใจเขาได้ แต่คุณอาจจะงงบางสิ่งบางอย่าง จนคุณต้องหาที่ปรึกษาก็ได้เช่นกันนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ คุณผูกพันกับเขาด้วยสายใยความสัมพันธ์นะคะ กับบางอย่างที่เกิดขึ้นหมายเลขสองนะคะ มันจะมีบางอย่างที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะ ก่อนที่จะได้พบเจอกับเขา เช่นการเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันลงตัวค่ะเกิดในเรื่องของเลขคู่นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงการ balance การปรับอะไรบางสิ่งบางอย่างก่อนที่คุณจะได้จะได้เจอกับเขานะคะ สองอาทิตย์นะคะ และเป็นเครื่องหมายของ Infinity นะคะ เรื่องราวของความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่ทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นเป็น step by step นะคะ มันจะเป็นบางอย่างที่คุณรู้สึกว่าคุณสามารถที่จะ ไม่เข้าใจกับมัน แต่มันจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ถึงเวลาแล้ว ถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยน ถึงเวลาที่คุณจะต้องไป ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินอะไรบางอย่าง ถึงเวลาที่คุณจะต้องตัดสินนะคะ นี่คือความรักความสัมพันธ์ที่ ที่พิเศษมากๆ Soul Connection ค่ะ บอกเลยนะคะ มันจะ เกี่ยวพันในเรื่องของบางอย่างระหว่างคุณกับเขาเป็นเป็นการเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณมี connection บางสิ่งบางอย่างร่วมกัน เช่น connection ในเรื่องของเพื่อนด้วย connection ในเรื่องของสถานที่นะคะ เคยไปสถานที่นั้นมาก่อนเหมือนกันคล้ายกัน คือมีอะไรที่คล้ายกันมากๆ อยากบอกเลยว่า สอง แปด แล้วก็ หนึ่ง นั่นก็คือ สิบเอ็ด นะคะ ใช่ไหมเอ่ยนะคะ แปด กับ สอง เป็น สิบ แล้วก็ สิบเอ็ด นะคะ หรือเป็นเลขสองเหมือนเดิมก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าความรู้สึกพลังงานของหมายเลขคู่นะคะ แล้วก็เรื่องของ Soul Connection ที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกับเขาจะรู้สึกบางสิ่งบางอย่างที่จะเกิดขึ้นก่อนที่คุณได้พบเจอกับเขาแน่นอนค่ะ บางอย่างในชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป แต่และบางทีเปลี่ยนไปโดยที่สมบูรณ์แบบมากๆก่อนที่จะได้พบเจอกับเขานะคะ คุณจะรู้สึกเลยว่ามันเปลี่ยน คุณจะรู้สึกเลยว่ามันเป็น step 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 ในชีวิตของคุณ เช่นอาจจะเปลี่ยนงาน อันนี้ลงตัว อันนี้เริ่มลงตัว ทุกอย่างลงตัวทุกอย่างเหลือแต่เรื่องของความรักนั่นเองนะคะ และอีกไม่นานคุณก็จะได้พบเจอกับเขา มันอาจจะรวดเร็วมากๆนะคะ อาจจะได้รับการติดต่อจากคนนี้ค่ะ หนึ่งวันหรือหนึ่งอาทิตย์ก่อนที่จะได้พูดคุยกัน เช่น สมมติว่าคุณจะได้เจอตัวจริงกับเขานะคะ แต่คุณจะได้รับการติดต่อจากเขาคนนี้หนึ่งวันหรือหนึ่งอาทิตย์นะคะ แล้วก็ได้ออกเดทกันนั่นเองนะคะ เช่นอาจจะพบเจอกันออนไลน์ หรือว่าอาจจะแบบเดินทางไปพบเจอบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็ได้พบเจอกับเขาอะไรแบบนั้น คือมันจะเป็น complete เป็น step เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไกด์จาก ดี วาย แล้วก็ Angel ในตัวตนของคุณจะสื่อสารแล้วก็บอกให้คุณได้รู้นะคะ นั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะเป็นพลังงานของการ balance เป็นพลังงานของ Soul Connection ที่คุณและเขาเชื่อมโยงกันและกันนะคะ ความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ คำสัญญาของความสัมพันธ์ที่ที่รอคอยการมาพบเจอกันจริงๆนะคะ The Lovers ค่ะ ความแตกต่างระหว่างเชื้อชาติ ความแตกต่างระหว่างอายุที่แตกต่างกันนะคะ การมีสายสัมพันธ์ในเรื่องของจิตวิญญาณที่ผูกพัน คำมั่นสัญญาของกันและกันนะคะ ที่รอคอยการมาพบเจอกันนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งที่พิเศษแล้วก็วิเศษมากๆนะคะ แล้วคุณไม่เคยพบเจอกับเขาคนนี้มาก่อนเลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เจอกันแล้วรู้สึกว่ามันมันผูกพัน มันถูกมันถูกดึงดูดไปด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยได้สัมผัสกับใครแบบนี้มาก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่พิเศษมากๆ แล้วคุณกับเขาคอนเน็กเชื่อมโยงกันเรื่องของธรรมชาติมีอะไรที่คล้ายๆกันแล้วก็เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดู Romance Angel ขอความรักรักแท้นะคะที่ทุกคนจะได้พบเจอค่ะ Attraction นะคะ คุณเป็นคนที่ดึงดูดความโรแมนติกเข้ามานะคะ บอกเลยตั้งแต่เก้าเหรียญใบแรกแล้วนะคะ ว่าความมีเสน่ห์ ความเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์ของคุณ เขาก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน และคุณก็เป็นแบบนั้นเช่นกัน ดึงดูดกันและกันให้มาพบเจอกันนะคะ และบางท่านอาจจะเจอกัน Financial and Career นะคะ คู่รักของคุณเขาเป็นคนที่เขาเรียกว่าทำงานหนัก ทำงานเยอะ ขยันขันแข็ง สร้างเนื้อสร้างตัว เก็บเงิน เก็บหอมรอมริบนะคะ เพราะว่าความรักความสัมพันธ์ คือต้อง ต้องใช้ความมั่นคงในเรื่องของการงาน แล้วก็การเงินมากๆนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ หรือว่าการตลาดออนไลน์แบบนี้ การลงทุน นักลงทุน หรือว่านักพัฒนานะคะ หรือว่านักคิด นักการจัดการ นักการวางแผนนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ระดับผู้นำคนที่แบบมี รสนิยมหรือว่า attitude ดีนะคะ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ความแตกต่างระหว่างคุณกับเขา มันจะทำให้รู้สึกว่าคลิกแล้วก็เข้ากันได้ดีนะคะ Is it safe for you to love รักที่ปลอดภัยแน่นอนค่ะที่คุณเจอนะคะ ไม่ใช่รักแท้ที่ไม่ปลอดภัยไม่มีไม่ใช่นะคะ Yes ค่ะ This is your soulmate นี่คือ soulmate ของคุณ เนื้อคู่ของคุณแท้ๆ และก็จริงๆนะคะ soulmate ที่คุณกำลังที่จะได้พบเจอ และก็บอกเลยว่าเป็น soulmate ที่คุณ คุ้นเคยและผูกพันกันมากๆนะคะ Trust นะคะ เชื่อแล้วก็ศรัทธากับทุกสถานการณ์ต่อไปนี้ที่คุณจะได้เจอ บอกเลยว่าคุณได้พบเจอกับเขาอย่างแน่นอนนะคะ ไม่ช้าไม่นานเกินรอที่คุณรู้สึกว่าคุณ คุณอาจจะท้อหลายครั้งไม่เจอละ ไม่คงไม่เจอละมั้ง เจอก็ได้นะ ถ้าไม่เจอก็ไม่เป็นไร ในช่วงจังหวะนี้แหละ ที่คุณรู้สึกคิดแบบนี้แหละ คุณจะได้พบเจอกับเขานั่นเอง แต่ก็ต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจออกเดทค่ะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นคุณจะหา connect คุณจะเชื่อมโยง คุณจะ connect กับเขาได้อย่างไรนะคะ ความผูกพันระดับจิตวิญญาณของความรักรักแท้ที่กำลังจะเข้ามาหาทุกๆคนค่ะ engagement นะคะ บอกเลยว่า ความรักของคุณมีอิทธิพลส่งผลในเรื่องของด้านจิตวิญญาณนะคะ เท่าเทียมกัน แล้วก็ศีลที่เสมอกัน บุญบารมีเท่าเทียมกัน Your love life ของคุณกำลังไต่ระดับนะคะ เลเวลสูงขึ้นไปนะคะ จากการพูดคุยธรรมดาเป็นเรื่องของการ commitment นะคะ การ commitment กลายเป็นมั่นหมายนะคะ การแต่งงานเป็น step แบบนี้เลยอย่างที่บอกนะคะ และหลังจากที่คือตั้งแต่วันแรกที่คุณคุยกับเขาอะมันจะเป็น step เลย แล้วก็หลังจากที่รู้สึกว่ามีการห่างกันออกไปยังไงแล้วอะเขาคนนี้จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนะคะไต่ step ไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นแต่งงานสร้างครอบครัวนะคะ เป็นความรักที่ บอกเลยว่าบางท่านได้เจอแล้ว แล้วก็รอความสัมพันธ์ที่รอคอยการมั่นหมายหรือการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ บางท่านกำลังคุยกับใครที่เอ่อ อยู่ในช่วงวัยที่กำลังจะเกษียณตัวเอง หรือว่ากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างความมั่นคงอยู่ เพราะว่าขึ้น Financial and Career นะคะ เพื่อที่จะมั่นหมาย เพื่อที่จะได้ใช้ใช้ชีวิตคู่ เพื่อที่จะได้มีกันและกันในช่วงของบั้นปลายชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นความการงานการเงินสำคัญมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไม่ลืมในข้อนี้ด้วยความรักนะคะ และคนที่ดีจริงๆก็จะต้องไม่ มาขอเงินเราหรือว่าอะไรเรา ความเป็นผู้ชายสุภาพบุรุษต้องดูแลเรา แต่นะคุณสุภาพบุรุษก็ต้องดูด้วยว่าผู้หญิงคนนี้หรือใครเขาไว้ใจเชื่อใจได้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นใครที่เป็น soul connection จริงๆ ความรู้สึกจิตวิญญาณจะรู้สึกแล้วก็เข้าใจซึ่งกันและกันได้ แต่ก่อนที่คุณจะได้เจอ คุณจะต้องเจอใครไม่ดีหรือว่าอะไรอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องฉุกคิดเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน คนที่เป็น คนไม่ดีทั้งออฟไลน์ทั้งออนไลน์นะคะ แต่ทุกอย่างมันมีจริงอยู่ที่ว่าเราจะเราจะ เราจะเชื่อหรือว่าเราจะใช้ความเป็นจริงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ นี่คือนี่คือความรักที่เป็นรักแท้จริงๆ จะต้องปลอดภัยที่จะ รักปลอดภัยที่จะอยู่บนเส้นทางแห่งความรักความสัมพันธ์ soulmate ของคุณที่จะเข้ามามั่นหมายนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้สละโสดนะคะ หรือว่ามั่นหมาย commitment สร้างบ้านสร้างอะไรด้วยกันนะคะ ต้นปี เลยทีเดียวนะคะ บางท่านรู้สึกว่าโสดจริงๆค่ะนะคะ โสดจริงๆเลย แล้วก็อยากที่จะได้ออกเดทนะคะ เปิดใจแล้วคุณจะได้ออกเดท เพราะว่าเขาคนนี้เป็นคนที่เชื่อมโยงเรื่องของ Angel นะคะ ดี วาย ของคุณและเขานั่นเองค่ะ ถ้าหัวใจของคุณรอคอยใครสักคนหนึ่ง แต่ยังไม่เจอสักที เดี๋ยวคุณจะได้เจอนะคะ timing ของชีวิตเรานะคะ timing ออฟไลน์ไม่เท่ากัน แตกต่างกัน บาง บางคนเจอแล้วเจอเร็วนะคะ บางคนยังไม่เจอ แต่เจอทีก็คือใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตแบบมีความสุขเลยทีเดียว ไม่ต้องกังวลเรื่องของอะไรแล้วนะคะ แต่ถ้าเจอเร็วก็ต่างคนต่างสร้างเนื้อสร้างตัวผ่านฝ่าฟันอุปสรรคกันนั่นเองค่ะ ทุกคนนี่คือพลังงานความรักรักแท้ที่กำลังก้าว step ในความสัมพันธ์นะคะ และที่ทุกคนจะได้พบเจอกับพลังงานที่เป็น Angel Commitment นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นพลังงานแห่งความผูกพันที่ที่รอคอยนะคะ สัมผัสด้วย พลังงานพิเศษนะคะ ที่คนทั้งคู่เข้าใจลึกซึ้ง ของกันและกันได้นะคะ อันนี้มีจริง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ สวยงามมากๆค่ะนะคะ หมายเลขสิบเอ็ดขึ้นขึ้นมายืนยันนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมีพลังงานดีๆนะคะ สมหวังกับรักแท้เร็วๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ